ของโค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล ที่น่าสนใจและน่าฟัง โค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล ถือเป็นตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทย และเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของวงการฟุตบอลไทย ทั้งในบทบาทผู้เล่นและผู้ฝึกสอน โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญที่หลายคนยังคงจดจำได้ดี ลูกยิงฟรีคิกประวัติศาสตร์เอเชียนเกมส์ปม หนึ่งเก้าเก้าแปด วินาทีปาฏิหาริย์ เหตุการณ์ที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่จดจำมากที่สุดคือ การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบสาม หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่กรุงเทพ แมตช์แห่งความทรงจำ ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นทีมเต็ง โดยในขณะนั้นทีมไทยเหลือผู้เล่นเพียง เก้า คน และผลเสมอกัน หนึ่ง